ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนะ น้องอยากให้แฟนพาไปกินที่ร้านไหน
พี่หาแฟนให้ก่อนได้ไหมคะ
แฟนในจินตนาการก็ได้อะ
ตุ้ยหมูกระทะค่ะ หนูชอบกินตุ้ยมากค่ะ ฝึกความอดทนนะคะ เพราะร้อนมาก
ส่วนตัวหนูนะ หนูชอบร้านหมูกระทะง่ายๆเลย
มีร้านไหนไหมคะที่แบบเราชอบเป็นพิเศษ
หนูกินองศาบ่อยสุด องศามอทอค่ะมันอร่อยดี
โนบุ Restaurant ครับ อยู่เอ็มพายทาวเวอร์
อุ้ยพี่เพิ่งไปเมื่อวาน
จริงปะ
จริง นี่นะคะ ขออนุญาตโชว์รูปนะคะ นี่นะคะนี่วิวจึ้งวิวพระอาทิตย์ตกจึ้งมาก
เจโอก็ได้ครับ
ชอบเมนูอะไร
ง่ายๆครับ ชอบหมูกรอบครับ
พาสต้าอาม่าตอนกลางคืน จิบไวน์อะไรอย่างนี้ บรรยากาศเขาดีมากร้านนี้แล้วก็ราคาดี
เป็นร้านแฟมไทม์ค่ะ สาขาสยาม ใช่ รู้สึกว่าเป็นแบบ feel อบอุ่นแบบโรแมนติก ได้แบบไปนั่งกินข้าวดูแสงเทียนด้วยกัน
อยากให้แฟนเหรอ ไม่มีแฟนอะสิ
แฟนในจินตนาการก็ได้
อยากอาจจะแบบคาเฟ่มีทำอะไรพวกคาเฟ่ art ได้ทำอะไรด้วยกันอะไรแบบนี้ครับ
แบบวาดรูป
ใช่
ก็อาจจะเป็นอั่งเปาเพราะว่าทั้งหนูแล้วก็แฟนชอบกินหม่าล่าโดยเฉพาะอั่งเปา
พี่ได้ยินชื่อบ่อยแล้ว เดี๋ยวพี่ไปลองบ้าง ใครอยากให้แฟนพาไปเดทที่ร้านไหนนะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ Happy Valentine ทุกคน